ถ้าสาเหตุที่นายกเศรษฐากับอดีตนายกทักษิณกำลังเผชิญอยู่นี่มาจากการล้มดิวลังกาวีแบบตัดขาดสะบั้นกันไปเลย จะไม่มีการทาบทามอดีตรองนายกในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นั่นก็คือวิษณุเครืองาม มาแสดงเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทย แล้วก็ยังเป็นรัฐบาลผสมรูปแบบพิเศษ ที่พิเศษก็เพราะว่ายังมีสองลุงร่วมรัฐบาลนี้อยู่ด้วยค่ะ
ครับใช่ครับวันนี้ที่ผมไปพูดคุยกับท่านมาครับ
ท่านนายกขานี้มันสะท้อนไหมคะว่ารัฐบาลเองกับพรรคเพื่อไทยเราขาดกุนซือทางด้านมือกฎหมายอะค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการทำงานเนี่ยมันก็มีผู้ชำนาญงานแตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านกฎหมายในด้านเศรษฐกิจเนี่ยเราก็หาทางในการที่เราจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับรัฐบาลเพื่อมาทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ
ใครเป็นคนแนะนำให้ท่านนายกไปคุยกับอาจารย์วิษณุคะ
คำถามต่อไปครับ ก็รู้จักเขาอยู่แล้วครับรู้จักเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วครับ
ไม่ได้มีใครชักคือท่านนายกก็อยากจะไปคุยกับอาจารย์เองแต่คือไม่ได้มีใคร
ไม่ครับเราทำงานเป็นทีมอยู่แล้วครับทีมผมที่เราทำงานกันอยู่ในทำเนียบก็มีการรู้จักกันอยู่แล้วท่านเลขาธิการพรหมมินทร์ท่านรู้จักท่านวิษณุอยู่แล้วนะครับ
มีบางฝ่ายกังวลแทนว่า เขาก็ไปมองว่าอดีตที่ผ่านมาถ้าอาจารย์วิษณุอยู่อีกรัฐบาลหนึ่งก็กลัวว่าจะมีการวางยากันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านห่วงยังไง
ถ้ามีการโกงตรงนี้ก็คงไม่ไปชวนท่านมาครับ
ทวนกันนะคะ แล้วก็ตั้งข้อสังเกตกันค่ะ นายกเศรษฐาการันตีเองว่าไปชวนนายวิษณุมาร่วมงาน ถ้ากลัวอดีตรองนายกในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์วางยา ก็คงไม่ไปชวนมา และการต่อสู้คดีในชั้นศาลรัฐธรรมนูญ ก็ออกตัวค่ะว่ามีทีมกฎหมายอยู่แล้วคำถามจึงมีอยู่ว่าทำหน้าที่อะไรที่ปรึกษาสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี มีงานที่ต้องใช้นักกฎหมายที่ขาดนายวิษณุไม่ได้เชียวหรือ นี่อาจเป็นคำตอบจากกระแสที่ว่านายวิษณุคือสัญลักษณ์ของรัฐบาลในอดีตคสช.หรือพลเอกประยุทธ์ไหม แต่ 3 วันแล้วนะคะคำสั่งแต่งตั้งยังไม่ออกที่แจ้งจะเข้าทำงานพรุ่งนี้ล่าสุดก็เลื่อนออกไปค่ะนายวิษณุจะเป็นตัวช่วยให้นายกเศรษฐาไม่พ้นจากเก้าอี้จริงไหมหรือนายทักษิณจะได้สิทธิประกันตัวในคดี 112 18 มิถุนายนนี้ไหม แต่ที่แน่ๆอากับกิริยาแบบนี้ทั้ง2เคสค่ะ ยังเคลียร์ไม่ลงตัว น่าจะยังคุยกันไม่จบ เล่าอย่างนี้ค่ะ เหมือนสถานการณ์เมื่อค่ำวานนี้เลยค่ะ จากที่ได้การตรวจสอบไปทั้งสองฝ่าย ฝ่ายนายทักษิณอ้ำอึ้งไปมาตามนัดอัยการสูงสุดจะไปหรือไม่ไปค่ะ พอฝ่ายอัยการสูงสุดแจ้งนัดแถลงข่าวความคืบหน้าคดีนายทักษิณ ฝ่ายนายทักษิณแจ้งทันทีเลยค่ะว่านายทักษิณติดโควิดขอเลื่อนนัดออกไป อาการแบบเดียวกันนี้แหละค่ะแต่ที่ต่างกันที่ชัดขึ้นนั่นก็คือชัดว่านายทักษิณกำลังเลี่ยงที่จะเผชิญหน้าแสดงว่าลังเลไม่มั่นใจในอำนาจที่มีอยู่จึงหลบด้วยการเลื่อนสภาวะแบบนี้ในทางการเมืองอาจสรุปได้ว่าเป็นรองจากฝ่ายตรงข้ามอยู่ค่ะ และแน่นอนค่ะว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นยังไม่ได้มีการเปิดตัวออกมาแต่ตามคำร้อง 40 สว ที่ยื่นขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของนายกเศรษฐาทวีสินกระแสกระพือกันอยู่ค่ะว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือว่าบิ๊กป้อมหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอยู่เบื้องหลังสืบเนื่องจากเคสแรกก็ต่อด้วยเคสที่2กระชอนกันเชียวค่ะว่าเพราะพรรคเพื่อไทยล้มดีลจัดตั้งรัฐบาลผ่านการปรับครม.เศรษฐา 1/1 นายทักษิณจึงไม่รอดคดี 112 และเป็นที่มาของอัยการสูงสุดสั่งฟ้องประกอบกับพฤติกรรมเข้าข่ายด้วยค่ะ ผลเบื้องต้นรู้กันในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะเพราะตามกำหนดการไล่เลียงกันอยู่ทั้งคดียุบพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นปัจจัยที่ต้องการลดเงื่อนไขการโหวตเลือกนายกคนใหม่อยู่ด้วยคำร้องให้ชี้ขาดนายกคนเดิมพ้นจากเก้าอี้ไปและคดีที่จะลดทอนอำนาจทางการเมืองของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยค่ะซึ่งทั้ง3กรณีนี้คือโจทย์ให้ต้องหาคำตอบจากเหตุที่ว่านายกเศรษฐาพ้นเก้าอี้นายกและนายทักษิณไม่ได้สิทธิประกันตัวในคดี 112 อะไรจะเกิดขึ้นค่ะ นายกพ้นจากตำแหน่งเหตุขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญทำให้ครม.ทั้งคณะต้องพ้นไปด้วยสภาเปิดโหวตเลือกนายกคนใหม่เพื่อไทยมีแคนดิเดตนายกอีก2คนชัยเกษมนิติสิริหรือนางสาวแพทองธารชินวัตรสภาวะนี้พรรคร่วมรัฐบาลเดิมจะยังโหวตให้ไหม 1. ถ้าให้มีอะไรแลกเปลี่ยน 2. ถ้าไม่ให้จะโหวตให้ใครเป็นแทนพรรคอันดับ2ค่ะอนุทินชาญวีรกูลภูมิใจไทยจะเปิดข้อตกลงทางการเมืองกับใครได้บ้างและเพราะอะไรหรือจะเป็นพรรคอันดับ3พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณลงตัวตามกระแสล้มเศรษฐาจับทักษิณดันบิ๊กป้อมเลยไหมพรรคอันดับ4ค่ะพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนี่ก็มีชื่อมาตลอดว่าเป็นนายกสำรองสถานการณ์นี้อาจใช่ก็ได้ค่ะ เรียกได้ว่าในภาวะอึมครึมก้ำกึ่งแบบนี้จะบอกว่าถึงจุดเปลี่ยนจากรัฐบาลเพื่อไทยนายกจากพรรคเพื่อไทยก็บอกไม่ได้เต็มปากเต็มคำค่ะเพราะว่าเพื่อไทยยังเป็นทางเลือกที่ชอบธรรมที่สุดเท่าที่มีอยู่นะคะและแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยก็ยังมีอีก2คนด้วยแต่ถ้าถึงจุดเปลี่ยนจริงๆก็มีทางเลือกที่น่าจะพอตกลงกันได้อยู่ที่พรรคอันดับ2ค่ะทีนี้หมายถึงพรรคภูมิใจไทยแล้วล่ะค่ะนั่นก็เพราะว่าที่ไม่ได้พูดเรื่องของพรรคก้าวไกลเพราะว่าพรรคก้าวไกลยังอยู่ในจุดเสี่ยงสูงด้วยค่ะที่จะถูกยุบพรรคในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณสวรักษ์ค่ะ
ขอบคุณครับ